ใกล้ตรุษจีนแล้ว เรามาเรียนรู้การอวยพรด้วยอักษรจีนกันดีกว่านะครับ อักษรจีนเกิดขึ้นจากอารยธรรมอันยาวนาน อักษรจีนจะเป็นอักษรที่ถอดมาจากภาพในสมัยโบราณ และอักษรจีนนั้นมีมนต์เสน่ห์ สร้างความยินดีปรีดาให้กับทุกครอบครัว เรามาเปิดประตูสู่ความมงคล ต้อนรับศักราชนักษัตรใหม่กันนะครับ คำอวยพรคำนี้ก็คือ 金玉滿堂 ในภาษาจีนกลาง หรือ กิมเง็กหมั่วตึ้ง ในภาษาแต้จิ๋ว แปลว่า ทรัพย์สินสมบูรณ์ เงินทองเต็มเรือน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องมหาเสนาบดีจีน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้าเฉิน และเพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ